ขอเรียนเชิญท่านปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ นายกเมืองพัทยาได้กล่าวให้โอวาทและเปิดงานครั้งนี้ด้วยขอบคุณ
และคณะ ท่านแมนอินพิทักษ์ท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีเขตอำเภอบางละมุง ท่านที่ได้มาอยู่ที่พัทยาของเรานะครับตลอดจนหมู่มวลสมาชิกของคณะกรรมการอิสระสมาคมอีสานนะครับว่าดีขึ้นมากขึ้นนะครับแต่ก็ยังรอว่านักท่องเที่ยวชาวจีนจะกลับมาเมื่อไหร่นะครับแต่ว่าวันนี้นักท่องเที่ยวจะได้รับความบันเทิงนะครับในรูปแบบของอีสานที่มีแต่ความ พี่น้องชาวอีสานที่มาอยู่พัทยาเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ ส่วนมากเดินกินถิ่นนาเกลือนะครับ8 อาทิตย์นะครับทุกวันเสาร์อาทิตย์เริ่มเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับสายนะครับสายตรงนายกเมืองพัทยาแล้วลงเป็นการลงทะเบียนกันนะครับครับได้สละทั้งเวลานะครับสละทั้งกำลังทรัพย์มาช่วยให้สมาคมมีสุขนะครับจะมีกองปันความสุขจะมีกองทุนในการจะจัดหารายได้เพื่อช่วยเหลือ
นะครับท่าน ประธานอีสานชมรมอีสานพัฒนา พัทยานะครับแล้วก็ท่านนายกเทศบาล เมืองหนองปรือเนี่ยก็คืองานจัดมาเพื่อหนึ่งเนี่ยหาทุนด้วยนะครับและสองก็คือเป็นการสวัสดีปีใหม่ที่จะใกล้มาถึงแล้วนะครับก็ลงถือโอกาสนะครับว่า ในวาระดีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนะครับรวมทั้งเดชะพระบารมีขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่10นะครับแล้วก็จงให้แล้วก็พระราชวงศ์ทุกพระองค์นะครับจง โปรดได้ดลบันดาลอภิบาลบันดาลขอให้ทุกท่านนั้นอุดมด้วยจตุรพิธและพรชัยนะครับคิดหวังสิ่งใดให้สมความปรารถนามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับแล้วก็เป็นปีหน้านั้นขอให้เป็นปีที่ มีความสุขนะทุกท่านมีความสุขตลอดปีและก็ตลอดไปครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
ขอกราบขอบคุณท่านนาย
นะครับท่านสจแมนอินพิทักษ์ ท่านประธานคณะกรรมการ ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับในวาระดีขึ้นปีใหม่ ปี 2566 นะครับที่จะเข้ามานั้นก็ขอให้ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับนะจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีความมั่นคงในชีวิตมีธุรกิจการงานที่มีความมั่นคง มีอาชีพการงานหน้าที่การงานก็มั่นคงและมีความยั่งยืนตลอดไปครับผมนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ระหว่างถ่ายรูปนะคะก็จะประกาศนะคะขยับรถนิดนึงนะคะ จอจานงองบอค่ะ
กด love นะครับกด love นะครับ
ขอระฆังขอถุงนะคะ
แลเขียว ไปคุยเส้นการเล่นยา ตาม ลุงแกงพ่อคุณถูกเงินข้าว ที่บอก ก็ได้